ในประเทศไทยมีปลาในสกุลคาเลียสอยู่ทั้งหมด 7 ชนิด 1 คือปลาดุกอุย 2 ปลาดุกด้าน 3 ปลาดุกรำพัน 4 ปลาดุกรำพันภูเขา 5 ปลาดุกดำ 6 ปลาดุกรัสเซีย หรือปลาดุกแอฟริกา และ 7 คือปลาดุกบิ๊กอุย จากรายชื่อปลาดุกที่ผมพูดถึงไปจะมีอยู่ 2 ชนิดที่แต่เดิมไม่เคยมีอยู่ในประเทศไทย ซึ่งก็คือปลาดุกรัสเซียและปลาดุกบิ๊กอุย โดยในเรื่องนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของปลาดุกรัสเซียและลูกผสมของมันกับสัตว์น้ำ7ชนิดที่สายบุญชอบปล่อยกันจริงๆ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับปลาดุกรัสเซียเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร น่าจะเป็นตอนที่ผมอยู่ป.1 โรงเรียนวัดทอง สมัยนั้นจะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่ ไม่น่าจะกว้างเกิน 5 เมตร ผมได้เห็นปลาตัวยาวๆ ซึ่งตัวใหญ่มาก แล้วมันก็มีสีขาว ก็เลยถามครูว่านี่มันเป็นปลาอะไร ครูบอกว่ามันคือปลาดุกรัสเซีย ตัวขาวนะหายากนะ ตั้งแต่นั้นผมก็รู้ว่าอ๋อปลาดุกรัสเซียเนี่ยหน้าตาเป็นเช่นนี้ แน่นอนว่าตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ารัสเซียคืออะไร กว่าผมจะรู้จักชนิดของปลามากขึ้นก็อีก 2-3 ปีละมั้ง เป็นช่วงที่เริ่มตกปลาแล้ว และหลายคนอาจไม่รู้ว่าปลาดุกชนิดนี้เคยมีราคาที่แพงมากทีเดียว ซึ่งหากอ้างอิงตามบันทึกเก่าๆของกรมประมง สมัยเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน ก็พบว่าแรกเริ่มเนี่ยปลาดุกรัสเซียถูกนำเข้าไปที่ประเทศลาวก่อน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญชาวเนเธอร์แลนด์เป็นผู้นำเข้า ต่อมาพวกเขาก็ได้ทำการทดลองเลี้ยงในสถานีประมงท่าโง่นประเทศลาว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ถึง 2525 จนในปีพ.ศ. 2529 ปลาดุกรัสเซียก็ถูกลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทย โดยผ่านทางชายแดนอำเภอท่าบ่อและอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มีเป้าหมายเพื่อเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และเพื่อทดลองเพาะเลี้ยงโดยเกษตรกรบางราย และในช่วงนั้นปลาดุกรัสเซียก็มีราคาขายคู่ละ 500 บาท ในขณะที่ลูกปลาจะขายได้ 50-100 บาทต่อตัว ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากสำหรับสมัยนั้น ส่วนสาเหตุที่ปลาดุกแอฟริกาถูกเรียกว่าปลาดุกรัสเซียเป็นเพราะว่าในตอนนั้นรัสเซียกำลังมีอิทธิพลในประเทศลาว และบ่อยครั้งการนำเข้าปลาชนิดนี้ก็ต้องไปติดต่อกับชาวรัสเซีย เพราะแบบนี้จึงถูกเรียกว่าปลาดุกรัสเซีย วันเวลาผ่านไปอีกไม่กี่ปี ปลาดุกชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น จนถูกนำไปเลี้ยงอย่างแพร่หลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ในฟาร์มของเอกชนที่จังหวัดอุบลราชธานี อุดรธานี หนองคาย และขอนแก่น และในช่วงเวลาเดียวกันนี้ หน่วยงานของกรมประมงก็ได้ทำการทดลองเลี้ยงปลาดุกชนิดนี้เช่นกัน ซึ่งเริ่มที่ประมงจังหวัดหนองคาย อุบลราชธานี มหาสารคาม และในเวลาต่อมา สถาบันประมงน้ำจืดแห่งชาติก็เริ่มทดลองนำปลาดุกรัสเซียไปผสมกับปลาดุกอุย จนได้ปลาดุกชนิดใหม่ขึ้นมา ปลาดุกบิ๊กอุยเป็นลูกผสมของปลาอะไร พอดีผมมักจะได้รับคอมเมนต์ประมาณว่าปลาดุกบิ๊กอุยมันเป็นลูกผสมของปลาดุกด้านไม่ใช่ปลาดุกอุย บางคนถึงขนาดพูดว่าปลาดุกอุยก็คือปลาดุกด้าน แน่นอนว่าผมอาจจะโง่เลยไปค้นข้อมูลเพิ่มเติม จึงสรุปได้ว่าเรื่องที่มีคนมาบอกว่าปลาดุกอุยคือปลาดุกด้านก็ต้องปัดตกไป มันคือปลาคนละชนิดกันอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องปลาดุกบิ๊กอุยคือลูกผสมของปลาอะไร ผลคือหากอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากหนังสือปลาน้ำจืดไทยของดร.นนท์ ผานิชวงศ์ฉบับปีพ.ศ. 2565 หน้าที่ 799 เขียนเอาไว้ว่าปลาดุกบิ๊กอุยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Clarias gariepinus x Clarias macrocephalus หากดูจากชื่อวิทยาศาสตร์จะเห็นว่ามันคือปลาดุกรัสเซียกับปลาดุกอุย แน่นอนว่าในบันทึกอื่นๆก็ตรงกันเช่นนี้ ซึ่งปลาดุกบิ๊กอุยเป็นปลาดุกลูกผสมที่เกิดจากการนำพ่อพันธุ์ของปลาดุกรัสเซียมาผสมกับไข่ของปลาดุกอุยเพศเมียจนได้ออกมาเป็นปลาดุกลูกผสมที่เป็นหมันแต่จะโตเร็วและเนื้อก็จะมีรสชาติที่ดีจนกลายเป็นปลาดุกที่พบได้มากที่สุดในท้องตลาดปัจจุบัน ทั้งนี้ปลาดุกบิ๊กอุยจะมีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างชนิดของพ่อและแม่มันมีส่วนหัวค่อนข้างยาวและแคบ กะโหลกท้ายทอยมีปลายแหลมสามเงี่ยง ซึ่งเป็นลักษณะของปลาดุกรัสเซีย เป็นปลาที่ตัวใหญ่และไม่ค่อยมีลายจุดข้างลำตัวให้เห็น เป็นปลาที่ถูกขายในฐานะอาหารของมนุษย์ และถูกปล่อยทีละมากๆในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยมนุษย์สายบุญ สุดท้ายหากพูดถึงปลาเศรษฐกิจของไทย ปลาดุกน่าจะเป็นปลาที่ถูกกินมากที่สุดชนิดหนึ่ง แม้จะยังเทียบไม่ได้กับปลานิล แต่ก็อาจจะพบเห็นในตลาดพอๆหรือมากกว่าปลาช่อนซะอีก และด้วยความที่มันเป็นปลาที่หาได้ง่ายและราคาก็ไม่แพง เลยกลายเป็นปลาที่ถูกปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยสายบุญบางคนที่ค่อนข้างจะไม่สนโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดมากๆ คุณไม่รู้หรือไงว่าการปล่อยปลาแบบนี้ลงไป มันได้ฆ่าปลาที่มีอยู่เดิมไปมากกว่าที่คุณปล่อยไปอีก มโนกันไปเองว่าทำแล้วได้บุญ ต่อไปเป็นเรื่อง7สัตว์น้ำที่มนุษย์สายบุญชอบปล่อยแบบไม่สนโลก
ชนิดที่ 1 ปลาดุก ปลาดุกผมยกให้เป็นปลาที่นิยมปล่อยมากที่สุดในบรรดาสัตว์น้ำสายมูแล้ว โดยเฉพาะไอ้คำว่าปลาดุกหน้าเขียงเนี่ยปล่อยกันทีเป็นหลักร้อยกิโลหรืออาจจะเป็นตันเลยทีเดียว แถมคนปล่อยยังน่าชื่นตาบานโพสต์ในสื่อโซเชียลและสุดท้ายก็โดนด่า และเหตุแบบนี้ก็เกิดขึ้นวนไปวนมาแบบไม่จบสิ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมจึงมีคนไม่รู้มากมายขนาดนั้น ปลาดุกไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไร ไม่ควรปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติทำไมจึงไม่ควรปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาตินะเหรอ ก็เพราะปลาดุกในประเทศไทยอย่างน้อย 90% เป็น alien species แน่นอนว่าปลาดุกที่ปล่อยโดยสายมูนั้นแย่กว่านั้น เพราะ 99.99% เป็น alien species และแม้คุณจะพยายามหาพันธุ์ปลาดุกไทยเช่น ปลาดุกลำพันปลาดุกด้าน ปลาดุกอุยมาปล่อย คุณก็ไม่ควรปล่อยในแหล่งน้ำมั่วๆอยู่ดี ชนิดที่ 2 ปลานิลแม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นปลานิลตามหน้าวัดแต่ก็มีปลานิลจำนวนมากที่ถูกซื้อมาจากตลาดมาปล่อยในธรรมชาติไม่ว่าจะเพื่อหวังดีเพราะคิดว่าปล่อยแล้วจะได้มีปลาในแม่น้ำลำคลองจำนวนมากหรือจะเพื่อหวังได้บุญแต่บอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องปล่อยปลานิลเลยเพราะปลานิลเป็นปลาที่มีประชากรมากที่สุดในแหล่งน้ำจืดแล้วในหลายพื้นที่แค่เพียงคุณสูบน้ำเข้าบ่อจากคลองโดยไม่ป้องกันดีๆคุณก็จะได้บ่อปลานิลโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากปลานิลเป็นปลาเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศไทยมันมีความสำคัญซะจนหลายคนลืมไปว่าคือ alien species ที่สร้างความเสียหายให้กับสัตว์น้ำท้องถิ่นของไทยเช่นกันแน่นอนว่ามีปลาหลายชนิดที่ต้องสูญพันธุ์ไปโดยที่ไม่ทันได้รับการศึกษาโดยนักวิชาการหลายชนิดกลายเป็นปลาหายากหลายชนิดต้องคอยให้กรมประมงปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำด้วยเหตุนี้ปลานิลจึงไม่ใช่ปลาที่คุณควรปล่อยลงในแหล่งน้ำชนิดที่ 3 ปลาหมอสีปลาในกลุ่มของปลาหมอสีที่ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยในตอนนี้มีอยู่ 3 ชนิด 1 คือปลาหมอสีคางดำ 2 ปลาหมอมายัน 3 ปลาหมอบัตเตอร์และหากให้พูดถึงชนิดที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่สุดคือปลาหมอสีคางดำแน่นอนว่าสำหรับปลาหมอสีคางดำในตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกนำมาปล่อยโดยสายมูแล้วเช่นเดียวกับปลานิลปลาในกลุ่มปลาหมอสีไม่ค่อยเห็นขายแถวหน้าวัดแต่มันเป็นปลาที่มักจะถูกซื้อตามตลาดปลาและถูกนำมาปล่อยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมอบัตเตอร์เพราะหาง่ายและราคาถูกแต่เมื่อตอนที่พวกมันตัวจิ๋วๆหน้าตาก็คล้ายกับปลานิลมากหลายคนที่ซื้อไปปล่อยก็คิดว่าเป็นปลานิลเช่นกันชนิดที่ 4 ปลาไหลปลาไหลเป็นหนึ่งในปลาที่นิยมเอามาขายตามหน้าวัดมันเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยด้วยเหตุนี้หลายคนน่าจะสงสัยกันว่าทำไมจึงอยู่ในรายชื่อปลาที่ปล่อยแล้วจะไม่ได้บุญหรอกนะเหตุผลง่ายๆคือปลาไหลเกือบทั้งหมดที่คุณปล่อยไปจะตายในเวลาไม่นานที่ตายเพราะมันจมน้ำตายปลาไหลเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำตื้นมากๆพื้นที่รกและเป็นโคลนในธรรมชาติจึงพบได้ตามแหล่งน้ำนิ่งขนาดเล็กไร่นาป่าต้นพูบพวกมันจำเป็นต้องขึ้นมาหายใจคล้ายกับปลาช่อนแต่มันไม่ได้ว่ายน้ำเก่งเหมือนกับปลาช่อนมันจึงจมน้ำตายหากน้ำแรงและหากไม่มีที่ซ่อนตัวมันก็ตายเช่นกันแน่นอนว่าคนที่ปล่อยปลาสายมูส่วนใหญ่จะเลือกปล่อยในที่สะดวกสบายของตัวเองจึงปล่อยตามคลองแม่น้ำหน้าวัดหลังวัดริมถนนและเมื่อพวกมันลงไปในน้ำสุดท้ายมันก็จะจมน้ำตายชนิดที่ 5 ปลาซักเกอร์ไม่อยากจะเชื่อว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนปล่อยปลาซักเกอร์เพื่อทำบุญอยู่และแม้จะเป็นปลาที่กรมประมงประกาศให้เป็นปลาต้องห้ามสำหรับเลี้ยงและจำหน่ายแต่ก็มีเลี้ยงและจำหน่ายอยู่ดีมันเป็นปลาที่ปล่อยตามวัดในชื่อเรียกว่าปลาลาหูอาจจะเพราะมันเป็นปลาสีดำปลาซักเกอร์ถือเป็นหนึ่งใน alien species ที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในโลกพวกมันทนทานอย่างที่สุดอยู่ในน้ำจืดได้เกือบทุกสภาพคอยกินไข่ปลาท้องถิ่นขุดดินจนสภาพแหล่งน้ำเดิมเปลี่ยนไป และแม้ว่าในสมัยนี้ปลาซักเกอร์ในไทยจะเริ่มถูกกินแต่ก็ยังไม่เร็วพอเมื่อเทียบกับการขยายพันธุ์และการปล่อยโดยสายมูการปล่อยปลาซักเกอร์มักจะปล่อยในปริมาณที่ไม่มากและปล่อยแบบเงียบๆจึงไม่ค่อยพบเห็นภาพการปล่อยในโซเชียลมีเดียจึงไม่ค่อยถูกด่าตามหลังเหมือนกับการปล่อยปลาดุกแต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าไปปล่อยปลาชนิดนี้เลยนะครับชนิดที่ 6 เต่านา ในประเทศไทยมีเต่าน้ำจืดและเต่าบกที่ถือว่าเป็นสัตว์ท้องถิ่นอยู่ 16 ชนิด และหากนับเฉพาะเต่านาก็มีอยู่ 2 ชนิด 1 คือเต่านาอีสานและเต่านาหัวใหญ่ ทั้ง 2 ชนิดนี้ค่อนข้างคล้ายกัน และหากถามว่าชนิดไหนถูกจับมาขายให้กับสายมูมากกว่ากัน ก็คงต้องตอบว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะบางทีผมก็เห็นว่าเต่าบัวถูกเอามาขายในชื่อเต่านาเหมือนกัน ในกรณีของเต่านาจะคล้ายกับปลาไหล เพราะพวกมันยังไงก็เป็นเต่าไทย จึงไม่ผิดอะไรที่จะปล่อยแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้บุญหรอกเพราะปล่อยไปโอกาสตายก็สูงแถมตัวที่รอดบางทีก็ถูกจับกลับมาขายใหม่อีก เต่าพวกนี้เป็นเต่าที่ชอบน้ำตื้นและนิ่ง มีที่ให้เกาะอาศัยตามผิวน้ำ เพราะพวกมันจำเป็นต้องหายใจนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อคุณปล่อยพวกมันลงไปในแม่น้ำที่ไหลและลึก ส่วนใหญ่มันจะจมน้ำหายไปตลอดกาล หรือดีหน่อยอาจจะได้เห็นมันขึ้นมายืนแถวๆน้ำตื้นหรือตามบันไดได้สำเร็จ และสุดท้ายก็จะถูกจับมาขายใหม่ การปล่อยเต่านาให้รอดต้องเป็นคลองเล็กๆที่มีทางลาดขึ้นลงได้ง่าย มีพืชพันธุ์ให้เกาะอาศัยซึ่งนักปล่อยสายมูส่วนใหญ่คงไม่สนใจเรื่องนี้ คิดว่าปล่อยแล้วสวดภาวนาไปก็จบแล้ว ชนิดที่ 7 เต่าญี่ปุ่น เต่าญี่ปุ่นหรือเต่าแก้มแดงถูกปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติมักจะมาจาก 2 กรณี 1 คือพวกที่เลี้ยงแล้วเบื่อ สุดท้ายก็แอบเอามาปล่อย 2 คือพวกที่ซื้อมาเพื่อปล่อย ทั้งที่รู้ว่าเป็นเต่าญี่ปุ่นหรือแม้แต่โดนหลอกว่าเป็นเต่านา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ไม่ควรปล่อยเลย เต่าญี่ปุ่นหากมองเผินๆก็คล้ายกับเต่านา และมันก็ชอบอาศัยในแหล่งน้ำที่เหมาะสมคล้ายกับเต่านาเช่นกัน แต่เพราะมันเป็น alien species แถมยังนิยมเลี้ยงตามบ้าน จึงมีพวกมันจำนวนมากถูกนำมาปล่อยเพราะขาดความรับผิดชอบ จนสุดท้ายก็แย่งถิ่นอาศัยของเต่าท้องถิ่น และหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเต่าญี่ปุ่นก้าวร้าวกว่าเต่านามาก จึงถือว่าเป็นเต่าที่อันตรายชนิดหนึ่ง
เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติที่แท้จริงของปลาดุกรัสเซีย สัตว์รุกรานที่เจริญเพราะสายบุญ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย